เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมครับว่า Overdub มันคืออะไร และมันเกี่ยวข้องกับการทำเพลงยังไง วันนี้ผมจะมาไขข้อสงสัยให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ทราบกันเลยครับ ไปกันเลย ครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าประวัติในส่วนของ
Overdub นะครับว่ามีที่มาที่ไปยังไงบ้างครับ
โดยในปี หนึ่งเก้าสองศูนย์ นะครับ ถึง หนึ่งเก้าสามศูนย์ ได้มีการเริ่มคิดแล้วก็ค้นคว้าในส่วนของการ Overdub นะครับผม โดยจำเป็นตัวเครื่องแม่เหล็กนะครับผมที่เราจะสามารถบันทึกเสียงพร้อมกันได้ โดยบุคคลนะครับผมที่มีชื่อเสียงในการทำเรื่อง Overdub นะครับผมก็คือ Les Paul โดย Les Paul นะครับจะใช้วิธีการอัดเพลงคาสเซ็ตเข้าไปในเทป ซึ่งจะอัดทีละ track ให้มันมาเป็นเพลงเดียวกันครับผม หรือที่เราเรียกกันว่า multi track multi track คืออะไร Multi-track ก็คือการที่เราอัดเสียงเพลงเสียงแต่ละชิ้นเพื่อให้นำมาเป็นในส่วนของเพลงเดียวกัน หรือในปัจจุบันนะครับผมเราจะนิยมใช้ในส่วนของโปรแกรมทำเพลง ในส่วนของ Multi-track นะครับผมที่เราต้องใช้ความยุ่งยากหานักดนตรีหรือว่าหาเสียงเพลงครับโดยการเรียบเรียงนะครับผมหรือว่าการที่เราจะใช้ในส่วนของ Overdub นะครับผม ผมจะ มี <laughs> ครับผมการ Overdub นะครับผมหรือว่าวิธีการอัดเพลงนะครับผมที่เราใช้ในปัจจุบัน ผมจะยกตัวอย่างมา สาม วิธีนะครับผมหลักๆเลยที่เราจะเตรียมตัวในการที่จะเตรียม Overdub ครับวิธีการแรก หนึ่ง เตรียมซอสหรือเตรียมเสียงนะครับผมที่เราต้องการจะอัด สอง อัดเสียงให้มีประสิทธิภาพแล้วก็ถูกต้องให้ชัดเจนในการอัด สาม ตรวจสอบในเสียงที่เราอัดลงไปนะครับผมก็นี่นะครับผมเป็นวิธีการคร่าวๆนะครับผมหรือว่าประวัติของ Overdub นะครับผมที่ผมได้นำเสนอกันนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Millionhead ทุกท่านนะครับผม และคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ